ร่างใหม่ของความรักตัวเองอย่างแท้จริง ครั้งหนึ่ง ฉันเคยเข้าใจคำว่า รักตัวเอง แบบผิวเผินมาก ฉันคิดว่ามันคือการตามใจตัวเอง การอยู่คนเดียวให้ได้ หรือการไม่ขอให้ใครมารักเราน้อยลง แต่เมื่อวันหนึ่ง ชีวิตพาฉันเดินเข้าไปในบทเรียนที่หนักที่สุด วันที่ฉันล้มทั้งกายและใจ วันที่ไม่มีใครอยู่ข้างฉันเลยนอกจากตัวฉันเอง ฉันจึงได้รู้ว่า ความรักตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ความสบาย แต่คือความกล้าหาญ คือความกล้าที่จะมองความจริง ความกล้าที่จะยอมรับบาดแผลในใจ และความกล้าที่จะเดินออกจากสิ่งที่ไม่รักเรา แม้หัวใจจะยังผูกพันอยู่ก็ตาม ความรักตัวเอง ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อให้ใครเห็นคุณค่า แต่คือการหันกลับมาเห็นค่าในตัวเองก่อน ไม่ใช่การรอคอยใครมาโอบกอด แต่คือการกอดหัวใจตัวเองในวันที่อ่อนแรงที่สุด ด้วยความอ่อนโยนที่ไม่เคยให้ใครมาก่อน ฉันได้เรียนรู้ว่า รักตัวเองไม่ใช่การสร้างกำแพง แต่คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง พื้นที่ที่ความคิด ความรู้สึก และความจริงของฉัน ได้รับการยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไข แม้จะมีด้านที่ไม่สมบูรณ์แบบ หรือด้านที่ฉันเคยรู้สึกผิดกับมันก็ตาม ความรักตัวเองไม่ใช่การทำให้ทุกคนพอใจ แต่คือการยืนอยู่บนเส้นทางของความจริงใจ และความศรัทธาในตัวเอง แม้โลกภายนอกจะสั่นไหวเพียงใดก็ตาม บางวันความรักตัวเองมาในรูปของการให้อภัยตัวเอง บางวันมาในรูปของการตั้งขอบเขต และบางวันมาในรูปของการร้องไห้จนหมดแรง แต่ยังไม่ยอมทิ้งตัวเอง หรือบางวันมาในรูปของการเลือกเดินคนเดียว เพื่อรักษาความสงบภายในใจ เมื่อฉันเริ่มรักตัวเองแบบนี้จริงๆ ฉันสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง โลกภายนอกเริ่มเปลี่ยนตาม ผู้คนที่ไม่เหมาะกับฉันค่อยๆหายไป ผู้คนที่รักอย่างจริงใจเริ่มเข้ามา โอกาสในชีวิตเริ่มเปิด ความเมตตาเริ่มหลั่งไหลเข้ามา และปาฏิหาริย์เล็กๆก็เกิดขึ้นในวันที่ฉันไม่คาดคิด เพราะฉันได้ตระหนักว่า พลังงานของความรักตัวเองคือคลื่นความถี่แรกที่กำหนดทุกสิ่งในชีวิต เมื่อฉันรักตัวเองอย่างแท้จริง ฉันไม่จำเป็นต้องไล่ตามอะไรอีก ฉันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ฉันไม่ต้องขอให้ใครอยู่ และฉันไม่ต้องกลัวการสูญเสียใดๆ เพราะหัวใจที่รักตัวเอง ไม่ใช่หัวใจที่แข็ง แต่เป็นหัวใจที่รู้คุณค่าของตัวเอง อ่อนโยนต่อตัวเอง และมั่นคงพอที่จะปล่อยให้ใครมาทำลายความสงบนั้นได้อีก วันนี้ฉันไม่ใช่ตัวฉันในวันเก่าอีกต่อไป ฉันคือร่างใหม่ของหัวใจ หัวใจที่ผ่านไฟ ผ่านน้ำตา ผ่านการตื่นรู้ จนกลายเป็นหัวใจที่รักตัวเองแบบไม่เคยทำมาก่อนได้เลย และฉันรู้ว่า นี่คือความรักที่ยั่งยืนที่สุด เพราะมันไม่ต้องอาศัยใคร ไม่ผูกพันกับเงื่อนไข และไม่ถูกสั่นไหวด้วยการจากลา หรือความเปลี่ยนแปลงใดๆ นี่คือร่างใหม่ของความรักตัวเองอย่างแท้จริง หัวใจที่สว่างจากภายใน และพร้อมจะเป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องให้โลกเห็นว่า ความรักที่แท้จริง เริ่มจากตัวเราเองเสมอ กลับบ้านกันนะคะ